ภายในงานของที่ออริกอนนะครับได้รับความเมตตาจากพระมหาสมบัติอินทปัญโยท่านประธานสงฆ์ครับนำผู้มีบุญสวดมต์บูชาพระรัตนารายปฏิบัติธรรมตามเสียงน้ำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชยโยจากนั้นผู้มีบุญร่วมกันจุดเทียนใจไฟนิรันต์อนันตาชาัยหลังจากนั้นร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัเป่วัฒนสูตรนะครับกล่าวคำอรัธนสินหากล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่า,ลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน โดยมีกัลยนณมิตรภาดีกัลยานมิรสมศรีจันทบัวศรีเป็นประธาน,นกล่าวครับพิธีกรอกคำถวายพระตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยานมิรหนูพรเรยเยสเป็นประธานพร้อมกันนี้ผู้มีบุญนะครับได้รวมกันถวายจตุปจัยเจตธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับคือพระอาจารย์พระมหาสมบัติอินทป,ปัญโยครับได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมสโยคุณครูไม่ใหญ่มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสาร้างบารมี จากนั้นนะครับก็ได้กล่าวสมโภชนี้กถานะครับยกใจของผู้มีบุญนะครับให้สูงยิ่งขึ้นเกิดความร่าเริงเป็นทางใจในการประกอบบุญยกริยาขณะท่า,านเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระอุทิศบุญกุศลไปยังหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วโดยครั้งนี้ครับก็ถือได้ว่าเป็นการประกอบบุญญกริยาในวันอาทิตย์ที่เติมบุญให้ชีวิตมีความสุขก่อนที่ผู้มีบุญนะครับจะได้ประกอบบุญยกริยาจากธนามายัย ได้ร่วมกันตักบาตรแต่คณะสงฆ์ผู้เป็นทักนายบุคคลอันประเสริฐเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศให้ความเคารพในทานนะครับขณะที่ประกอบบุญญกริยาอันนี้ส่งผลบุญนี้ครับไม่ว่ามีลูกหลานบริวารว่านเครือมากเพียงใดก็จะอยู่ในโอวาทของเราอันมทนาบุญนะครับนี่คือภาพกิจกรรมงานบุญของที่วัดพระธรรมกายออริกอนสหรัฐอเมริกาครับ